สวัสดีปีใหม่ค่ะ หลังจากที่รายการพลเมืองเด็กนะคะ ได้นำเสนอเรื่องราวของการกระโดดเชือกนะคะ เชือกเส้นเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กๆสองโรงเรียน นั่นก็คือโรงเรียนรางกระทุ่มและบ้านอ่างเตยค่ะ จากเด็กนักเรียนตัวเล็กๆ ได้กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ประจำตำบล ด้วยการคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขันกระโดดเชือกชิงถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาครอบครองนะคะ ถือเป็นรางวัลที่น่าภูมิใจค่ะ ที่ได้มาด้วยความอุตสาหะมานะและพยายาม แล้วก็หวังว่าการกระโดดเชือกจะจุดประกายให้น้องๆนั้นลุกขึ้นมากระโดดเชือกบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ มาวันนี้นะคะพลเมืองเด็กคิดการใหญ่ค่ะ โดยการชักชวนน้องๆจากหลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กไร้บ้าน เด็กครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว เด็กพิการและเด็กจากสามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ มาสร้างสรรค์สื่อเพื่อสะท้อนความคิดและชีวิตของพวกเขานะคะ โดยมีคุณหมอและผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กมาวิเคราะห์เรื่องราว เพื่อให้ผู้ใหญ่อย่างเราได้เข้าใจเด็กๆมากยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้เราก็ได้เชิญสามผู้กำกับไร้บ้าน ซึ่งทางทีมงานนะคะ ขอสงวนชื่อนามสกุลของพวกเขาไว้ณที่นี้ค่ะ ผู้กำกับทั้งสามนะคะ จะมานำเสนอสื่อที่ทำอย่างง่ายๆ ด้วยดินน้ำมันและหัวใจของพวกเขานะคะ เป็นสื่อการ์ตูนสั้นที่มีชื่อว่าบ้านของฉันฝันของเรา เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรและผลิตสื่อออกมาได้ดีแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
ผู้กำกับคนแรกที่ทีมงานคัดเลือก และให้นามสมมุติว่าน้องโชค อายุ สิบสาม ปีค่ะ ทำไมถึงมานอนที่นี่
อยู่ที่วัดนี่ดีกว่า
อืม
สบายไม่มีใครมากวนเลยไม่มีใครมาบังคับ
แล้วตรงนี้นี่นอนได้ทั้งทั้งวันเลยไหมไม่ต้องมีใครมาไล่เราเลยหรือเปล่า
ทั้ง มี
อืม
พวกเอาโลงศพมาวางเนี่ย
แล้วรู้ไหมโลงศพนี่เขาเอาไว้ใส่อะไร
ในศพ
ไม่กลัวเหรอนอนใกล้โลง
ไม่กลัว
โชคเล่าว่าบ้านของเขาอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา แต่ว่าโชคนั้นเลือกที่จะออกมาเร่ร่อนนอกบ้าน เป็นเวลากว่าสี่เดือนแล้วค่ะ และผู้กำกับคนที่สองมีนามสมมุติว่าน้องนัทอายุ สิบสี่ ปีค่ะ นัทเป็นคนกรุงเทพและเป็นเด็กเร่ร่อนแบบชั่วคราวมากว่า สี่ ปีแล้วค่ะ
ก็คือตอนแรกมีพี่น้องกันอยู่แล้ว ตั้งแต่หยุดเรียนไปก็พ่อเขาติดคุกก็เลยออกมาแตกแยกกัน แม่ก็ไปอยู่แฟนใหม่พี่ก็แยกออกมา ก็ต่างคนต่างไปหมด
ปัจจุบันนัทนอนตรงสะพานข้ามแยกไทยญี่ปุ่นและหารายได้ด้วยการออกไปขอเงินตามพื้นที่สาธารณะเพื่อมาเป็นค่ากินใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
พี่ครับ พี่สวัสดีครับ พี่ผมขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ
เออ
ครับ
น้องอยู่ที่นี่เหรอ
ครับผม
ไม่มีพ่อแม่เหรอ
ก็มีครับพ่อแม่แยกทางกันครับ
เหรอโอเคพอดีพี่มียี่สิบบาท
ขอบคุณครับ
และผู้กำกับคนสุดท้ายมีนามสมมุติว่าน้องแบงค์อายุ สิบสอง ปีค่ะ
ครอบครัวแบงค์มีพ่อแม่พี่ชาย รวมแบงค์ด้วยเป็นห้าคนครับก็พ่อแม่ค้ายาเสพติด แล้วพ่อแม่ก็ถูกจับ แล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอกกับพี่ชาย พี่ชายก็ถูกจับ ค้ายาเสพติดเหมือนกันครับแล้วก็ มาอยู่สวนลุมครับที่ที่เราเคยมาแล้วรู้จักคน
ครอบครัวของแบงค์อพยพโยกย้ายถิ่นฐานมาจากภาคอีสานหลังจากที่พ่อแม่ติดคุกทำให้แบงค์ต้องออกมาเร่ร่อนเป็นเวลา สาม ปีแล้วค่ะโดยอาศัยสวนลุมเป็นที่นอนและทุกๆวันแบงค์จะออกไปช่วยป้าขายของและได้ค่าขนมมาเป็นเงินกินใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ และสื่อที่ทีมงานเลือกให้ผู้กำกับหน้าใหม่ทำก็คือสื่อการ์ตูนค่ะ โดยมีคุณหมอเหมียวหรือว่าแพทย์หญิงวินัดดาปิยศิลป์ประธานชมรมจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นแห่งประเทศไทยมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เพื่อออกแบบสื่อเหมาะสมกับความรู้ความสามารถและพฤติกรรมของน้องๆกลุ่มเด็กเร่ร่อนค่ะ
ส่วนที่เด็กเร่ร่อนเนี่ยที่จะมีมากกว่าเด็ก อื่นเพิ่มขึ้นมาอีกคือความเหงา เพราะเด็กจะต้องออกมาอยู่คนเดียวนะคะจะต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความยากลำบากแล้วก็จะต้องเผชิญกับความเหงาความอยากกลับบ้านความคิดถึงแม่คิดถึงพ่อคิดถึงพี่น้องทีมในการที่จะลงไปสัมผัสเด็กเนี่ย ถ้าเกิดทีมมีส่วนของความเข้าใจความรู้สึกนุ่มนวลเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ให้ มากเกินความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่นเด็กที่ บ้านละวิถี นะคะทุกคนมาถึงเพื่อจะไปเลี้ยงอาหารในลักษณะแบบนั้นนะคะพอไม่มีคนก็ไม่มีอาหาร เพราะฉะนั้นในการให้อะไรสักอย่างหนึ่งขอให้ให้ให้เหมาะสมกับวัยให้ให้เหมาะสมกับสถานภาพ ให้คำแนะนำสั่งสอนในจังหวะที่เหมาะสม สุดท้ายก็จะจดจำเราว่าเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาโดยที่เราให้ประโยชน์กับเขาการให้ดีที่สุดเลยคือให้แนวคิด
ค่ะ
จากเขาคิดไม่เป็นมาเป็นคิดเป็น จากที่เขาคิดไม่กว้างไกลทำให้เขาสามารถคิดกว้างไกล มองแผนในอนาคตได้ว่าเส้นทางที่เขาจะใช้ชีวิต แบบนี้กับเส้นทางที่ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งมันจะมีความแตกต่างกันตรงไหน
เมื่อได้ข้อมูลจากคุณหมอแล้วนะคะ ทีมงานก็พาเด็กๆ มาทำการ์ตูนที่ Dog Film Studio ค่ะ อยู่ในเขตจอมทองกรุงเทพมหานครนี้เอง โดยมีครูกบ ซึ่งปัจจุบันเป็นครูสอนวิชาศิลปะชั้นประถม ที่โรงเรียนวัดนางนองพิพัฒน์และเป็นคุณครูสอนการทำการ์ตูนด้วยเทคนิคปั้นดินน้ำมัน หรือที่เรียกว่า Stop Motion Clay Animation มาเป็นพี่เลี้ยงที่จะสอนลูกศิษย์ทั้งสามคน จนได้ผลงานการ์ตูนคนละเรื่อง โดยมีเวลาในการทำงานทั้งหมด สาม วันเต็มค่ะ
วันนี้พวกเราเนี่ยจะได้หนังไปคนละเรื่องเลย เราจะได้เรียนรู้วิธีการทำการ์ตูน การ์ตูนอะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน จะได้จะได้แบบ อ่ะ นะ อยากทำ
ครูกบเปิดการ์ตูนที่ทำมากับมือให้เด็กๆดูกันก่อนเลยนะคะ เพื่อสร้างทั้งความสนุกสนาน และก่อเกิดการอยากเรียนรู้และอยากลองทำค่ะ
อยากรู้ไหมมันเคลื่อนไหวได้ยังไง หลักการเคลื่อนไหวง่ายๆ คือการเรียงภาพ สมมุติเราหมาเนี่ยนะครับ มันเดิน สมมติเรามีกล้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราถ่ายหนึ่ง หนึ่งช็อตปุ๊บ เราก็เดินหนึ่งที
มามาทำเหมือนแบบเอากระดาษดีดกันแล้วมันเหมือนมันเดิน
ใช่ อันนั้นแบบ flipbook บางคนเขาทำเป็นวาดแล้วก็จะได้ฝึก flipbook มดวิ่งเข้ามา กัดชุบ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  เขาเรียกว่า flipbook นะครับ แล้วถ้าเป็นดินน้ำมันก็จะเป็น stop motion นะครับ
แล้วหนูรู้จักคำว่า stop motion ไหม หมายถึงอะไร
Stop ก็คือว่าหยุด
อ่า
ก็คือแตงโม
ไม่ใช่ stop อย่างที่เราก็พูดถูกแล้วคือหยุดใช่ไหมแต่ motion เนี่ยแปลว่าการเคลื่อนไหว พูดพูดพร้อมกันเออ
หยุดการเคลื่อนไหว
หยุดการเคลื่อนไหว แล้วเราเอาตัวที่หยุดการเคลื่อนไหวเนี่ยมาเรียงร้อยต่อกัน มันก็กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมเนี่ยคือหลักการง่ายๆ
เมื่อรู้หลักการคร่าวๆของการทำการ์ตูนแล้วนะคะ ครูกบก็พาสามหนุ่มมาที่ห้องถ่ายทำค่ะ เพื่อมาเรียนรู้การขยับ กำกับการเคลื่อนไหวตัวการ์ตูน และวิธีการใช้กล้องถ่ายรูปค่ะ
ตัวนี้คือกล้องดิจิตอลที่เราจะใช้ถ่ายนะครับ อันนี้คือไฟนะครับ ปุ๊บ ให้แสงกับตัวการ์ตูนเวลาถ่ายทำนะ ส่วนอันนี้ขาตั้งกล้องนะครับ จำไว้เวลาถ่ายเนี่ย ขาตั้งกล้องเนี่ยห้ามโดนเลยนะ โดนตัวกล้องได้ ขาตั้งกล้องห้ามโดน รู้ไหม
รู้เหตุผลไหมคะ
รู้ภาพมันจะกระตุก
อ่า ลองเลยไหม
มาถึงขั้นตอนนี้ดูเหมือนนัทจะสนอกสนใจกับการถ่ายทำด้วยกล้องดิจิตอลทั้งหยิบจับและเรียนรู้สิ่งที่ครูกบสอนอย่างตั้งใจค่ะ
เออให้นึกออกไหม
ถ้ามันเดินของมันได้เว้ยเฮ้ย
เออเออ
โอ้ยผมเวียนหัวจะแย่แล้ว
เดี๋ยวได้พักแล้ว
ในขณะที่คนพี่สนอกสนใจ แต่ว่าคู่น้องโชคและแบงค์ไม่สนุกเอาเสียเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไม่สนุกนะคะ แต่ว่าไม่ลองทำไม่เรียนรู้สิ่งที่ครูกบสอนอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวชิคเก้นอยากจะลองบ้างไหม
ไม่อยาก
ไม่อยาก
เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาที่เกิดขึ้น มาจึงนำเหตุการณ์นี้ไปปรึกษาคุณหมอเหมียวค่ะ
น้องนัทเนี่ยเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว
สิบสี่ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นงานถ่ายรูปอาจจะเป็นงานที่ชอบดั้งเดิมเกิดพฤติกรรมแสดงความอยากรู้อยากเห็นออกมาได้ทันทีและชัดเจนขณะเดียวกันงานที่คุณครูให้ไปก็ดูซับซ้อนยุ่งยากซึ่งตรงกับความต้องการของวัยรุ่นต้องการงานที่ท้าทายต้องการงานที่ดูยากต้องการงานที่แปลกกับเด็กคนอื่น
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะตรงกับความต้องการเลย
อืม
ส่วนน้องแบงค์กับน้องโชค
น้องแบงค์กับโชคค่ะ
ก็จะอยู่ในช่วงของวัยเรียนตอนกลางกลุ่มวัยนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่สนใจในการลงไปเล่นเลยอาจจะยังไม่ค่อยสนใจวิธีการว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแต่สนใจว่าเล่นได้หรือเปล่าแต่พอคุณครูบอกว่าให้ทำจะเกิดความรู้สึกรู้สึกยาก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การท้อแท้ในใจก็คือชีวิตเนี่ยสบายๆมาก่อนไม่เคยต้องทำอะไรที่ยากลำบากทำอะไรตามใจตัวเองเนื่องจากว่าพอออกจากบ้านมานึกอยากไปก็ไปนึกอยากเที่ยวก็เที่ยวนะคะเพราะฉะนั้นแรงจูงใจในการบังคับตัวเองให้ทำอะไรจนสำเร็จส่วนนี้อาจจะหายไป
อืม ค่ะ คุณหมอเหมียวบอกว่าส่วนสำคัญในการแก้ปัญหามีสามเรื่องค่ะ คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดี การแบ่งซอยย่อยงานจากง่ายไปสู่ยาก และการเสริมเพิ่มกำลังใจเป็นระยะระยะ ทีมงานจึงลองเอาแนวคิดของคุณหมอไปใช้กับสองหนุ่ม เริ่มจากการเข้าไปพูดคุยเพื่อให้โชคและแบงค์ได้สะท้อนความรู้สึกออกมาค่ะ เป็นไงบ้างที่ครูกบสอน
สนุกดี
ที่ครูกบสอนนี่มันยากหรือง่าย
ก็ง่ายๆยากๆเหมือนกันก็
เนี่ยตอนถ่ายรูปเนี่ยถือว่ายากหรือง่าย
ง่าย
ง่ายเหรอครับ อืม แล้วตอนที่แบบว่ามาเรียนรู้การขยับการ์ตูนการ์ตูนล่ะยากหรือง่าย
ก็พอยากอยู่บ้าง
พอยากอยู่บ้างใช่ไหม แล้วที่แบงค์มานอนแบบนี้นี่เป็นเพราะอะไร
เบื่อ
เบื่อ เบื่ออะไรครับ
มันไม่มีทำ
แบบนี้
เบื่อ เวียนหัวเป็นไข้ตัวร้อน
ที่ที่ครูกบสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกว่าการทำการ์ตูนทำยังไง ขยับยังไง นี่เราเข้าใจไหม หรือว่ามันยากเกินไป ยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่
แล้วเราอยากทำไหม
อยาก
ทำไมถึงอยากทำครับ
อยากลองทำดู
หลังจากนั้นครูกบก็แบ่งซอยย่อยงานจากง่ายไปสู่ยาก ด้วยการเปลี่ยนกิจกรรมให้เด็กๆไปลองปั้นดินน้ำมันกันก่อนค่ะ
เอางี้ เดี๋ยวไปปั้นก่อนดีกว่าไหมง่ายดีไปป่ะไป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 ลุกขึ้น พวกนี้เป็นเป็นหุ่นที่ครูใช้ถ่ายมาแล้วเรื่องที่แล้วนี่เอง
อันนี้เดิน
นะ
ต่อ
ใช่
ถ่ายแชะหนึ่ง
เอ อ
แต่ถ้าทำท่าคนล้มอ่ะ
การถ่าย เอาล้มแบบไหนล้มแบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยที่เราเอามือจับแล้วถ่ายข้างบนอย่าให้เห็นมือไงแล้วก็ลงไปได้
พอเปลี่ยนเป็นการปั้นดินน้ำมันก็ดูเหมือนว่าโชคและแบงค์จะเริ่มสนุกขึ้นและซักถามครูกบอย่างสนอกสนใจค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูถึงโครงสร้างว่าเราถอดดูแล้วเดี๋ยวครูถอดให้ดูนะพวกนี้จะเป็นไม้หมดเลยนะครับถ้าเราปั้นติดไปเลยมันก็ขยับได้แต่ว่าการเคลื่อน
ขยับน้อยมาก
ใช่เคลื่อนไหวของมันมันจะทำให้มันขาดไงอ่า
ข้อต่อไม้อย่างที่เห็นนี่จะคล้ายๆกระดูก
ใช่มันก็คือกระดูกนี่เองนะครับ
เมื่อเข้าใจโครงสร้างการ์ตูนหุ่นคนแล้วนะคะครูกบก็สอนวิธีการปั้นโดยแบ่งการปั้นเป็นสี่ส่วนค่ะคือหัวลำตัวแขนและขาโดยมีไม้เสียบเป็นแกนกระดูกช่วยในการขยับค่ะ และก็ให้ทั้งสามคนลองออกแบบและปั้นตัวการ์ตูนออกมากันคนละหนึ่งชิ้น
เธอวาสนามีน้อย
อ่า
ไม่เกี่ยว ซึ่งโชคและแบงก์ก็ปั้นการ์ตูนได้อย่างสนุกสนานเปลี่ยนเป็นคนละคนกับตอนที่เรียนถ่ายรูปเลยล่ะค่ะ
ไหนเป็นไงบ้าง
ขอส่วนบุญหน่อยนะ
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
ของโชคครับ
เป็นตัวอะไรเนี่ย
อืมเป็ดครับ
เป็นไงบ้างมาปั้นดินน้ำมันแล้ว
ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นแล้วนะดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้โหพี่บาโหดร้อนตัก
เป็นไงบ้างได้มาลองปั้น
สนุกสนุกกว่าเมื่อกี้เยอะเลย
ที่แบงค์บอกว่าสนุกกว่าเนี่ยสนุกกว่ายังไงครับ
เราเราได้มาปั้น
อืม
ปั้นเอง
อืม ได้มาปั้นเองทำเองอย่างเงี้ยเหรอครับ
ทำเอง
อืม เอาละค่ะเมื่อสามคนเริ่มสนุกกับกระบวนการทำการ์ตูนแล้วนะคะครูกบก็สอนขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือการเขียนเรื่องราวบนกระดาษที่เรียกว่า สตอรี่บอร์ด ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัว บอกว่าฉากไหนเราจะถ่ายอะไรคือเราต้องมีตัวนี้ก่อนแล้วค่อยทำหนัง
โดยยกตัวอย่างนิทานสุภาษิตช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดมาวาดลงในกระดาษเพื่อให้น้องๆมองเห็นภาพมากขึ้นค่ะ
ก่อนอื่นเราก็อาจจะวาดแค่คนเดินเข้าไปในป่าแอบเห็นช้างอยู่อาจจะมีการเล็งปืนอยู่ตรงนี้อ่าอาจจะเป็นฉากยิงปั้ง ไปโดนช้าง
มีตำรวจมาเยอะแยะ
ตำรวจเดินมา ตกใจเฮ้ยนี่ตำรวจมาไอ้นี่ก็รีบวิ่งไปเก็บใบบัวใช่ไหมตำรวจหันมาปุ๊บก็แสดงตัวตำรวจก็จับ เห็นไหมได้เรื่องแล้วแอนิเมชันง่ายๆ
เข้าใจการการวาดรูปเล่าเรื่องหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
น้องเขาน่ารักนะครับผมก็ไม่คิดว่าเขาจะน่ารักอย่างนี้เขา คือตอนแรกที่มาก็เห็นเขาเบื่อๆนะแต่พอหลังๆพอถึงเขาเข้ากระบวนการแล้วเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจไม่แพ้เด็กในโรงเรียน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกระบวนการพวกนี้มันยากขนาดเด็กที่โรงเรียนเรียนกันเป็นเทอมอ่ะ ใช่ไหมแต่ว่าเขาสามารถที่จะ มีความตั้งใจอ่ะถึงแม้เขาจะมีนอนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพรวมเขาเนี่ยออกมาเกินคาดมาก
หลังจากเข้าใจกระบวนการผลิตการ์ตูนแล้วนะคะ วันนี้น้องๆก็จะได้ลองลงมือทำการ์ตูนของตัวเองค่ะ โดยมาก็เริ่มที่จะแจกกระดาษที่เรียกว่า สตอรี่บอร์ด ให้น้องๆไปคิดเรื่องราวกันมาคนละเรื่องค่ะ เมื่อปล่อยให้ทั้งสามคนใช้เวลาในการวาดการ์ตูน แบงก์ก็เป็นคนแรกที่วาดเสร็จก่อนใครค่ะ
แล้วเราวางโครงเรื่องของเราในใจไว้ยังไงครับสำหรับหัวข้อ
ครอบครัวอบอุ่น อยากให้ออกมาแบบแล้วมามีครอบครัวแบบอบอุ่นนั่งกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตา
ครอบครัว อืมอ่าคนนี้คือพ่อ
อืม
แล้วคนไหนคือแม่
นี่
นี่คือแม่
อันนี้พี่ชาย
นี่พี่ชายแล้วทำไมแม่พ่อพี่ชายมีขีดขีดหมดเลย
อ้าว คุกไง
เมื่อแบงค์เขาวางโครงค่ะคุณหมอ แบงค์เขาก็จะเล่าในมุมที่เขาเศร้า
เด็กก็จะติดอยู่กับมุมที่เขามองใช่ไหมคะว่าเขาต้องแยกจากแม่ติดคุก
ค่ะ อืม
แต่การติดคุกก็ยังดีกว่าการสูญหายตายจากถูกไหมคะและการติดคุกมันก็จะมีวันหนึ่งที่พ่อแม่จะต้องกลับมาเจอกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ๊ะแล้วถ้าเผื่อพ่อแม่ออกมาจากคุกแล้วมาเจอน้องแบงค์เก่งขึ้น
ค่ะ
ฉลาดขึ้นเรียนรู้ได้มากขึ้นคงจะดีใจเนาะ
ค่ะ อืม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ทำให้เด็กฉีกมุมมองว่าจริงๆตัวเองก็มีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งในการเรียนรู้พัฒนาตนเอง
อืม ค่ะ
เพื่อความฝันสุดท้ายคือจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเกิดเราไปเราไปไหลตามเด็กเด็กติดกับอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกพลัดพราก
อืม อืม
คิดถึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ไปสงสารตรงนั้นมันก็จะไม่ช่วยมากวิธีการช่วยคือช่วยทำให้เด็กมองเห็นแนวคิด
ค่ะ
มองเห็นว่าอนาคตที่จะกลับมาด้วยกันเนี่ยเอ๊ะจะพัฒนาตัวเองยังไง
อืม ค่ะ
ที่จะทำให้
อืม
สุดท้ายได้กลับมาอยู่ด้วยกันแต่เขาก็เก่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มีความสามารถเขาก็มีอะไรที่ดีหลายอย่างเพิ่มขึ้นทำให้พ่อแม่ภูมิใจ
เมื่อได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเหมียว มาจึงเข้าไปพูดคุยกับแบงค์ในทันทีค่ะ แบงค์รู้สึกยังไงที่แม่พ่อและพี่ชายติดคุก
เสียใจครับ
อืม แบงค์จำวันที่ทั้งสามคนเนี่ยต้องเข้าคุกได้ไหม
แม่ไปกับพี่ชาย
อืม
แล้วเขาก็โทรมาบอกว่าตำรวจจับ
อ๋อ แสดงว่าตอนที่ตำรวจจับเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แบงค์โกรธตำรวจไหมที่มาจับพ่อแม่เรา
เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขา
อืม ทำไมแบงค์ถึงไม่โกรธตำรวจล่ะ
น่าจะโกรธแม่เรามากกว่า
ทำไมครับ
ที่แม่เขาไปทำผิด
แต่เราเข้าใจแม่เราไหมว่าทำไมแม่เราจะต้องทำแบบนี้
เข้าใจ
เข้าใจทำไมครับ
เขาก็หาเงินให้ลูกเรียน
อืม เพียงแต่ว่าวิธีการที่แม่ไปหาเงินเนี่ยมันเป็นยังไง
วิธีการ ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย แม่ก็เลยต้องโดนลงโทษใช่ไหม โดยตำรวจโดยกฎหมาย แบงค์คิดที่จะเอาวิธีของแม่ของพ่อของพี่ชายไปใช้บ้างไหม
อืม
ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีเดี๋ยวโดนจับโปลิปเลย
เออ โปลิปเลยนะ โปลิปจับเลย ไม่ต่างจากชีวิตพ่อกับชีวิตแม่แล้วก็พี่ชายเราเลยนะ แบงค์ก็เข้าใจหมดทุกอย่างเลยเนาะ ทีนี้ช่วงจังหวะที่พ่อแม่พี่ชายโดนจับอยู่ในคุกเนี่ย วางแผนกับตัวเองไว้ว่าจะทำอะไรต่อไปจากนี้
ก็เรียนหนังสือ
อืม
ได้ความรู้
อืม
ต่อไปจะได้ทำงานได้อ่านออก
อืม เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเราตั้งใจเรียน เรียนเก่งๆ เรามีงานดีๆทำ แล้วเวลาแม่กับพ่อออกจากคุกมา เขาจะรู้สึกไงกับเรารู้ป่ะ เขาก็จะภูมิใจ
ภูมิใจ
ใช่ ว่าเออ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย แบงค์เลือกทางเดินชีวิตที่มันออกไปได้สวยงาม
มันออกไปได้สวยงาม
หลังจากที่ได้พูดคุยกับแบงค์แล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าแบงค์จะเห็นความงดงามในตัวเอง และทำความเข้าใจกับชีวิตมากขึ้นค่ะ คราวนี้ก็มาถึงคราวที่พี่คนโตสุดอย่างน้องนัทบ้าง
อยู่ในหมู่บ้านนะบ้านเรา
ในซอยครับ
ในซอยนะ
เดินไปทางที่เหงาเหมือนเหงา
อืม
เสร็จปุ๊บก็เดินไปในหมู่บ้าน ไปบ้านพี่สาว ก็เย็นปุ๊บก็ไปหาพ่อ ตกดึกก็ไปหาแม่ แล้วก็ชวนเขามาอยู่กับพี่น้องครอบครัวเหมือนเดิม
ทำไมนัทถึงเลือกที่จะเปิดภาพแรกออกมาด้วย ด้วยตัวเองคนเดียว แล้วก็บรรยากาศความรู้สึกเหงาอะครับ
ก็คือผมเนี่ยผมเหงามาตั้งแต่เล็กแล้วไม่ได้เจอแม่
ตั้งแต่นัทเกิดมานี่แม่ก็คือแยกไป
เจอครับก็คือ แยกตั้งแต่ตอนผมสิบกว่าสิบปีเก้าปีสิบปี
อืม เหงาในที่นี้ก็แสดงว่าเราเหงาเพราะว่าเราคิดถึงแม่หรือเปล่า อืม แล้วพ่อล่ะ
ตอนนี้ก็ได้อยู่ด้วยกันครับ
อยู่ด้วยกัน เราเคยบอกเรื่องความรู้สึกเหงานี้ให้กับพ่อเราฟังบ้างไหม ทำไมนะถึงไม่กล้าบอกพ่อล่ะ
คือยิ่งบอกไปพ่อก็ยิ่งเครียด
ในภาพของนัทสิ่งที่หมอเห็นนะคะ
อืม
คือสุดท้ายในความฝันของนัทเนี่ยก็คือต้องการชีวิตที่ทุกคนมารวมกันเป็นครอบครัว
ค่ะ
เด็กยังมีความหวัง เด็กยังมีความฝัน
ค่ะ
แสดงว่าเด็กยังมีความสามารถมีศักยภาพภายในในการที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองจากเหงาโดดเดี่ยวว้าเหว
ค่ะ
ไปหาจุดมุ่งหมายที่เป็นประโยชน์ได้
อ๋อ
ในการตามหาคนต่างๆในครอบครัวแล้วมารวมกัน
ค่ะอืม
แล้วก็ความเหงานี่ก็เป็นความเหงาที่คนทุกคนมี เราก็เคยเหงา
ค่ะ
เราจะได้แชร์ว่าโอ้เราตอนเราเหงาเราทำยังไง
ค่ะ
และนัดเหงานัดทำยังไง แต่เราจะวิธีการบริหารจัดการยังไงที่มันไม่ออกมาเป็นทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
แต่สามารถใช้อันนั้นมาเป็นพลังในการที่เราพัฒนาตัวเองต่อได้
อืม แล้วมาก็ชวนนัดพูดคุยถึงเรื่องราวความเหงาของตัวเขาเองนะคะ นัดเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเหงาที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง ถึงขั้นร้องไห้เลยไหมหรือว่ายังไงคะ
เคยเคยร้องไห้แล้วแบบว่ากินอะไรไม่ได้เลย
อืม
กินได้แต่น้ำอย่างเดียวข้าวไม่กินสามวัน
อืมช่วงที่แม่เพิ่งไปใหม่ๆหรือว่ายังไงคะ
ครับ
อืม เมื่อรับรู้ความเหงาของนัดแล้วนะคะมาจึงชักชวนครูกบและทีมงานมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความเหงาเล่าสู่นัดฟังกันบ้างค่ะ ลองถามครูกบไหมครูกบเคยมีความเหงาไหม
อืมครูกบมีบ้าง
คือเหงาของครูเนี่ยคือเหงาในคนหมู่มากนะบางทีการที่มีคนเยอะๆเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เหงานะบางทีเนี่ยการที่ตัวเราเนี่ยมีความคิดไม่ตรงกับคนอื่นเนี่ย ถึงว่าเราจะอยู่ในสังคมนั้นเนี่ยเราก็เหงาได้
ครูกบมีวิธีการในการช่วยคลายความเหงาของตัวเองยังไงบ้าง
ผมเป็นนักศิลปะผมก็อาจจะไปทำงานศิลปะ งานศิลปะก็อาจจะเป็นวาดภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นการระบายความที่เราเครียดออกไป
เอ่ออย่างพี่เองอาจจะแก้ด้วยการ ทำงานอยู่กับเพื่อน ฟังเพลง
แล้วความเหงาทั้งหมดนะแก้ได้ไม่ยากแล้วนัดความเหงาเกิดขึ้นทุกคนนัดลองไปถามโชคลองไปถามแบงก์ก็ได้พี่เชื่อว่าโชคกับแบงก์ก็เคยมีความเหงา แต่ความเหงานั้นน่ะมันต้องไม่มาทำร้ายเราทีนี้อยากถามนัดกลับเหมือนกันว่าเวลาที่นัดรู้สึกเหงา นัดจะแก้ยังไง
ไปหาเพื่อน ชวนเพื่อนไปร้องเพลงกันบางทีก็ไปเดินเล่นในสวนกัน
แล้วมันแก้ได้ไหม
ก็ระบายไปอย่าง
ก็เป็นวิธีการจัดการกับความเหงาได้เนาะ
ครับ
ซึ่งแนวทางที่คุณหมอวินัดดาได้ให้ไว้นะคะก็เป็นแนวทางที่คุณผู้ชมทางบ้านสามารถนำไปปฏิบัติกับเด็กๆที่บ้านหรือว่าคนใกล้ตัวได้โดยไม่ยากเลยค่ะในตอนหน้านะคะเด็กๆทั้งสามคนนั้นก็จะได้มาสร้างสรรค์สื่อโดยการออกแบบตัวละครนะคะปั้นตัวการ์ตูนและทำให้ตัวการ์ตูนนั้นมีชีวิตขึ้นมาซึ่งเป็นงานที่ละเอียดอ่อนและใช้สมาธิสูงมากเลยค่ะแต่ว่าเด็กๆนั้นจะทำได้ไหมพี่ดาก็ขอเป็นกำลังใจนะคะยังไงมาติดตามในตอนหน้านะคะและสำหรับวันนี้รายการพลเมืองเด็กต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อชีวิตไม่เคยมีกรอบ ต้องมาปั้น ขยับ ถ่ายทำเป็นผลงานการ์ตูน พวกเขาจะทำได้หรือไม่
สมาธิสั้นทำอะไรนี่นี่นี่แบบขว้างทิ้งหมดเลย
การ์ตูนของพวกเขาบอกเล่าอะไร ติดตามในพลเมืองเด็กตอนผู้กำกับไร้บ้าน